เฝ้าฟูมฟักเลี้ยงลูกมา แม่เปรียบด้วยเมตตา สอนลูกยาทำความดี พระคุณแม่แสนมาก เหนื่อยลำบากเพราะลูกนี้ ลูกขอมอบมาลี กราบลงที่ตักแม่เอ่ย เอากราบไปค่ะที่เท้าคุณแม่เลยกราบไปเลย แล้วยื่นการ์ดนะคะ กับดอกไม้ให้คุณแม่แล้วกอดแล้วหอมเลยค่ะ สองสอง กราบด้วยเร็ว
กราบด้วยเร็วพี่โยก น้องงานกราบไปยังไงลูก
อยากบอกอะไรกับคุณแม่บอกเลยค่ะ
น้องกราบด้วยเร็ว อ่ะกอดด้วยแล้วน้องไปแล้ว อันไปกอดด้วยไปแล้วน้องอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากอดไหมแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะ
ครูตุ๊กนะคะ
กอดด้วย เดี๋ยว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 
จะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กล่าวความรู้สึกนิดนึงนะคะเอาเด็กๆค่ะจับหัวเร็วเด็กๆจับหัวก่อนเร็ว
อ้าว